ไม่มีใครอยู่โต๊ะเลยมีหลงคนเดียว
คนท้องส่วนเลยเนาะไอ้เหี้ย
แต่ที่นู่นไป
เอาเออ
ถ้าได้ลองอยู่เสียงแหบมาละ ฮอนฮอนฮอนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกันครับฮอน
ก็ ทำการแสดงพอดีเลย เช้าประมาณครึ่งชั่วโมง มาแล้ววันนี้ใส่สีชมพู ตัวเล็กๆเดี๋ยว
ตัวเล็กในโทรศัพท์ดูแบบ
คอยดูตอนแต่งตัวนะโคตรใหญ่เลย
โตเนาะ
เออดูโตอ่ะดู
ตอนแต่งตัวชุดธรรมดาดู
อันนี้ตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม
โตกว่าเดิมแล้วตอนที่เราไปดูอันนั้นมา
เนี่ยมอร์นิ่ง
น่ารักมากเลยคนที่คุมน้องผู้หญิง
ใช่ เป็นครูด้วย เป็นครู ยอมลาออกจากครูอ่ะ
แล้วก็มาอยู่นี่
ใช่มาอยู่นี่ ได้ดีเลยอ่ะ เป็นครูครูอัตราจ้างไง พ่อแม่เขาก็เป็นครูไง มาถ่ายไว้แท้
ยังไม่ร้องเลย
ไปก่อนหน้าวะ
ได้เลยนะตอนนั้น
เดี๋ยวเอานี่ไปให้เขาก่อน
ไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเจอบอส
ไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า สวัสดีแม่บี สวัสดีธนดล
โอ้
ธนดล ตอนนั้นผมเคยให้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมเคยให้มาลัย ไอ้พวงมาลัยตอนสี่แยกอ่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ตอนไอ้ขับรถจอดสี่แยกผมเคยให้มาลัย
เจอเพื่อนแล้วครับ
ผมมี
อะไรต้มอึ่ง
รองเท้า
รองเท้า
ที่น้องไอ้ ที่น้องชอบอ่ะ
โอ้ พ่อแม่มาลังรอครับพี่น้อง
เมื่อตรงนี้ออกมา
ยอดเลยครับ น้ำยังไม่ได้อาบเลยนะ เออขนาดภาคกลางนะเนี่ยจริงไหม ขนาด
ผมเป็น
ขนาดบ้าน
หายดียัง
ภาคกลางครับพี่น้อง
อาบน้ำยัง
ยอดเลยครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้า
อาบแล้วเหรอ
สู้นะลูก ไปถ่ายพ่อยุก่อนไป รู้จักไหมเนี่ยรู้จักก็ได้เราถ่ายเวลาไหนก็ได้ รู้จักถ่ายด้านนี้ก่อนลูกไปถ่ายกับพ่อไปถ่ายกับพ่อยุทธไปกับพ่อถ่ายเวลาไหนก็ได้ ถ่ายนะกับพ่อ พ่อถ่ายผมถ่ายด้วยเลยดิ ได้หรอก สั่งไม่หน่อย นี่ครับน้องสุดยอดเลยครับ ได้ไหมลูก ไม่หน่อยเมื่อกี้ไม่หน่อย
อยู่ในนอก
ไฟมันส่องมอง
แล้วเข้าไปเจอกันหรือยัง
สองสี่ท้องหนึ่งมึง โอเค เอามาเบิร์แล้วครับ โอ้ ไม่มอนดังยังครับ มอนออกไหมเบิร์ สิบ
ออกแล้วครับไป
โอเคครับ
หน้าเจ้านวลสว่าง ปานดวงอีเกิน
ปล่อยพอดเห็นไหม
จ้าตายาพิจ้าตายาพิ